สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องที่น่าจะอยู่ในใจของใครหลาย ๆ คนเลยนะครับ นั่นก็คือเรื่องการลดน้ำหนัก แต่เดี๋ยวก่อน วันนี้เราจะมาเปลี่ยนมุมมองกันใหม่หมดเลยครับ เพราะว่าเป้าหมายที่แท้จริงเพื่อสุขภาพที่ดีแบบยั่งยืนเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่การลดน้ำหนัก แต่เป็นการลดไขมันต่างหาก เอ๊ะแล้วมันต่างกันยังไง เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่ตัวเลขนี้ก่อนเลย 1 ต่อ 2 เห็นตัวเลขนี้แล้วรู้สึกยังไงกันบ้างครับ มันหมายถึงอะไรกันแน่นะ คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับ ข้อมูลล่าสุดเลยนะ จากกระทรวงสาธารณสุขปี 2566 บอกว่าคนไทยเราเนี่ย1ใน 2 คน หรือพูดง่ายๆ ก็คือครึ่งประเทศเลยกำลังอยู่ในภาวะน้ำหนักเกิน หรือเป็นโรคอ้วน โอ้โห นี่มันปัญหาใหญ่แล้วก็ใกล้ตัวเรามากๆเลยนะครับ พอเรารู้แล้วว่าปัญหามันใหญ่ขนาดนี้คำถามที่ตามมาก็คือ แล้วทางออกที่มันยั่งยืนล่ะ คืออะไร ไม่ใช่แค่แบบลดแป๊บๆ แล้วก็กลับมาอ้วนใหม่ แต่คือการเปลี่ยนแปลงที่จะอยู่กับเราไปได้ตลอดชีวิต มาครับ เรามาดูที่โครงสร้างพื้นฐานกันเลย ที่จะช่วยให้เรามีสุขภาพที่ดีขึ้น สิ่งนี้เราเรียกว่า 6 เสาหลักแห่งความสมดุลครับ เป็นเหมือนแผนที่นำทางให้เราเลย เสาหลัก 6 ต้นเนี้ยนะครับ มันครอบคลุมทุกอย่างในชีวิตเราจริง ๆ เริ่มจากเรื่องปากท้องเลย ก็คือโภชนาการ แล้วก็เรื่องการขยับตัวหรือ activity การพักผ่อน อย่างการนอนหลับ แล้วก็ไม่ใช่แค่เรื่องกายภาพนะ เรื่องใจก็สำคัญ การจัดการความเครียด ทัศนคติของเรา และสุดท้ายเบสิกสุดๆ เลย น้ำเปล่าครับ การปรับทั้งหมดนี้ให้มันลงตัวเนี่ยแหละ คือจุดสตาร์ทของการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง เรามาเจาะลึกที่เสาต้นแรกกันก่อนเลย เรื่องโภชนาการ หัวใจของมันง่ายมากครับ ก็คือการทำ calorie deficit พูดง่ายๆ ก็คือกินให้น้อยกว่าที่ใช้ แต่ใครจะมานั่งนับแคลทุกมื้อล่ะครับ มันเครียดไปเนอะ เอางี้มีวิธีที่ง่ายกว่านั้นเยอะเลยครับ ก็คือสูตรจานอาหาร 2 ต่อ 1 ต่อ 1 ลองนึกภาพจานข้าวนะครับ แบ่งเป็น 4 ส่วน 2 ส่วนเป็นผักไปเลย อีกส่วนเป็นโปรตีนดีๆ แล้วก็ส่วนสุดท้ายเป็นคาร์โบไฮเดรต แค่นี้เองง่ายไหมล่ะ ส่วนอีก 5 เสาที่เหลือก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนเหมือนกันครับ อย่างเรื่องการออกกำลังกาย ตั้งเป้าไว้เลย 150 ถึง 300 นาทีต่อสัปดาห์ การนอน โอ้โห อันนี้สำคัญมาก พยายามนอนให้ได้ 7-9 ชั่วโมงนะครับ ความเครียด ไม่ต้องทำอะไรซับซ้อนเลย แค่หยุดพัก หายใจลึกๆ มันก็ช่วยได้เยอะแล้ว ทัศนคติ ตรงนี้สำคัญมาก คือต้องเชื่อว่าเราดีขึ้นได้เสมอ ที่เขาเรียกว่า growth mindset นั่นแหละครับ และสุดท้ายดื่มน้ำครับ อย่างน้อยๆ วันละ 2 ลิตรนะ ทั้งหมดนี้ฟังดูแล้วทำได้จริงใช่ไหมครับ โอเค พอเรามี 6 เสาหลักที่แข็งแรงแล้ว มันเหมือนเราสร้างบ้านที่ฐานรากดีมากๆ แต่มันยังมีอีกอย่างหนึ่งครับ เป็นเหมือนกุญแจ master key เลย ที่จะมาปลดล็อกให้ทุกอย่างทำงานได้เต็มที่ สิ่งนั้นก็คือสุขภาพลำไส้เรานั่นเอง คำว่าความสมดุลของจุลินทรีย์ในลำไส้ หรือ gut microbiome เนี่ย ฟังดูอาจจะยากนะครับ แต่จริง ๆ แล้วมันคือ ลองนึกภาพว่าในลำไส้เรามีเมืองเมืองหนึ่งที่มีพลเมืองดีเป็นแบคทีเรียตัวจิ๋วๆอาศัยอยู่เต็มไปหมด เมืองนี้แหละครับที่ควบคุมทุกอย่างเลย ตั้งแต่อารมณ์ยันระบบเผาผลาญ ถ้าเมื่อไหร่ที่พลเมืองดีน้อยลง พลเมืองร้ายเยอะขึ้น สมดุลมันพัง การคุมน้ำหนักก็จะกลายเป็นเรื่องยากแบบคนละเรื่องเลยครับ แล้วจะดูแลเมืองนี้ยังไงดีล่ะ ง่ายมากครับ ก็แค่ส่งเสบียงดีๆเข้าไป อย่างเช่น อาหารที่มีไฟเบอร์เยอะๆ พวกอาหารหมักดองอย่างกิมจิ โยเกิร์ต แล้วก็อาจจะเสริมทับด้วยโปรไบโอติกโดยตรงเลยก็ได้ เพื่อไปเพิ่มจำนวนพลเมืองดีของเรา มาถึงตรงนี้หลายคนคงคิดว่า โอเคทำตามนี้ครบ น้ำหนักลดชัวร์แต่ผมอยากให้เราเบรกกันตรงนี้แป๊บหนึ่ง แล้วลองถามตัวเองดูจริง ๆ จังๆว่า การลดน้ำหนักมันคือเป้าหมายที่ใช่จริง ๆหรอ และนี่แหละครับ คือจุดเปลี่ยนของเรื่องทั้งหมดในวันนี้เลย เป้าหมายที่แท้จริง ที่เราควรจะโฟกัสกันจริง ๆ จังๆ เนี่ย มันไม่ใช่ตัวเลขบนตาชั่งครับ แต่มันคือการลดไขมัน ประโยคนี้มันใช่เลยครับ ตัวเลขบนตาชั่งเป็นแค่ข้อมูล ชัยชนะที่แท้จริงคือการลดไขมันส่วนเกินที่มันอันตรายต่อร่างกายเราออกไป นี่คือการเปลี่ยนวิธีคิดเลยนะ จากที่อยากจะแค่ตัวเบาลง มาเป็นร่างกายแข็งแรงขึ้น เอาล่ะ ในเมื่อเราจะลดไขมัน เราก็ต้องรู้จักศัตรูของเราให้ดีก่อนใช่ไหมครับ จริงๆ แล้วไขมันในร่างกายเราเนี่ยมันมีอยู่ 2 แบบหลักๆ เลย ซึ่งมันต่างกันมากแล้วก็อันตรายไม่เท่ากันด้วย แบบแรกเลยนะ คือไขมันใต้ผิวหนัง อันนี้คือไขมันที่เราหยิกๆจับๆกันได้ตามพุงตามต้นแขนต้นขานั่นแหละครับ อันนี้ก็ไม่ดีหรอกแต่อันตรายน้อยกว่า แต่ไอตัวที่สองนี่สิครับ ไขมันในช่องท้องหรือ visceral fat ตัวนี้มันเป็นไขมันที่ซ่อนอยู่ข้างใน เกาะอยู่ตามอวัยวะต่างๆ ของเราเลย เรามองไม่เห็น แต่โคตรอันตรายเลยครับ ไอ้เจ้าไขมันในช่องท้องนี่แหละครับ คือตัวร้ายตัวจริง เพราะมันไม่ได้แค่เกาะอยู่เฉยๆนะครับ แต่มันปล่อยสารที่ทำให้ร่างกายเราอักเสบออกมาตลอดเวลา ซึ่งอาการอักเสบเนี่ยแหละ คือต้นตอของสารพัดโรคเลย ไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจ ภาวะดื้ออินซูลินที่ทำให้เป็นเบาหวาน หรือการอักเสบเรื้อรังต่างๆ ในร่างกาย น่ากลัวมากครับ โอเค พอเรารู้จักตัวร้ายแล้ว แล้วเราก็มี 6 เสาหลักเป็นพื้นฐานที่แข็งแรงแล้ว คำถามคือ แล้วเราจะจัดการกับไขมันตัวร้ายพวกนี้ให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นได้ยังไง ข่าวดีก็คือ มันมีเครื่องมือที่เข้ามาช่วยเสริมได้แบบตรงจุดเลยครับ เครื่องมือพื้นฐานที่ช่วยได้นะครับ ก็อย่างเช่น พวกผลิตภัณฑ์ทดแทนมื้ออาหารดีๆ ที่ช่วยให้เราคุมแคลอรี่ได้ง่ายขึ้น หรือการเสริมโปรตีนจากพืช อันนี้จะช่วยให้อิ่มนานขึ้นเยอะเลย ไม่กินจุกจิก แล้วก็แน่นอนโปรไบโอติก เพื่อดูแลสุขภาพลำไส้ที่เราคุยกันไป และอีกอย่างที่สำคัญคือวิตามินรวม เพื่อให้แน่ใจว่าช่วงที่เราปรับการกินเนี่ย ร่างกายจะไม่ขาดสารอาหารที่จำเป็นครับ และที่มันเจ๋งไปกว่านั้นอีกนะครับ ก็คือบทบาทของพวกสารสกัดจากธรรมชาติต่างๆ ที่เดี๋ยวนี้เขามีงานวิจัยรองรับเยอะมากเลย ว่ามันช่วยจัดการไขมันได้จริง ๆ อย่างเช่นนะ สารสกัดที่ชื่อฟูโคแซนติน ที่เจอในสาหร่ายสีน้ำตาล กับสาร ECG ที่เป็นตัวเด็ดในชาเขียวสองตัวนี้จะเข้าไปช่วยเร่งการสลายไขมัน แล้วก็มีอีกตัวที่น่าสนใจมากๆ เลยคือ Postbiotic HTBPL1 Postbiotic เนี่ยมันคือสารดีๆ ที่พวกจุลินทรีย์ดีสร้างขึ้นมา ซึ่งเจ้าตัวเนี้ยมันทำหน้าที่เหมือนเป็นคนส่งสารไปบอกร่างกายเลยว่า เฮ้ย ลดไขมันในช่องท้องด่วน คือมันเจาะจงไปที่ไขมันตัวร้ายเลย พอทั้งหมดนี้ทำงานด้วยกัน การลดไขมันของเรา มันก็จะตรงเป้า แล้วก็เห็นผลชัดขึ้นมากครับ ดังนั้นบทสรุปที่สำคัญที่สุดของวันนี้เลยนะครับ ก็คือ หนทางสู่สุขภาพที่ดีแบบยั่งยืนจริง ๆ เนี่ย คือการที่เราต้องเปลี่ยนโฟกัส เลิกจ้องตัวเลขบนตาชั่ง แล้วหันมาใส่ใจกับการลดไขมันส่วนเกินที่มันอันตรายต่อร่างกายเราแทน และตอนนี้ในเมื่อเป้าหมายของเรามันชัดเจนแล้วว่า คือการลดไขมันคำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ให้ทุกคนได้กลับไปคิดกันก็คือ แล้วก้าวแรกที่จะเริ่มลงมือทำจะเป็นอะไรดีครับ